คือประเด็นที่สื่อถามเนี่ยนะเมื่อวานนี้เนี่ยไอ้ไอ้เรื่องพรรคชาติไทยพัฒนามาจับมือกันอะไรเนี่ยไม่ไม่มีประเด็นน่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่าประเด็นก็คือการไปขอเสียงพรรคก้าวไกลนะครับมันจะสร้างความที่อาจจะอาจจะสร้างความกังวลให้กับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้หรือเปล่าอย่างสวเนี่ยอาจจะกังวลว่าเอ๊ะ เพื่อไทยเนี่ย กับก้าวไกลเนี่ยมีการเล่นละครอะไรกันหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงคุณวราวุฒิก็ตอบคำถามประเด็นว่าเข้ามาตรงนี้กังวลไหมอะไรต่างๆก็ตอบกลับไปว่ามันว่าไม่มีความกังวลอะไรในการที่เพื่อไทยไปเจรจากับก้าวไกลนะครับคุณหมอชลน่านก็จะอธิบายว่าอันนี้เป็นการไปขอเสียงเฉยๆในการเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยพรรคอื่นเขาไม่เอามาร่วมรัฐบาลด้วยประมาณอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ทาง แกนนำของพรรคเพื่อไทยทั้งคุณหมอชลน่านเองหรือทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยก็ตอบคำถามนักข่าวกับประเด็นนี้เพราะมันเกิดความไม่ไว้วางใจโดยเฉพาะของสวที่จะเป็นผู้พิจารณาว่าจะยกมือโหวตให้กับทางแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่านะคะเพราะมองว่าการที่พรรคเพื่อไทยเดินข้ามตึกไปคุยกับพรรคก้าวไกลและแถมยังมีกระแสข่าวอะไรออกมาอีกเนี่ยมันจะเกิดการมา
อืม
หักหลังกันทีหลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันทีหลังหรือไม่เนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าการไปหารือกับก้าวไกลไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกติค่ะยืนยันว่าการไปเมื่อวานนี้ไม่ใช่การไปเชิญพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลนะคะเพราะว่าชัดเจนอยู่แล้วว่าตั้งแต่ตอนที่แยกกันพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านแล้วก็เพื่อไทยก็ตั้งรัฐบาลนะคะแล้วก็ไปเนี่ยเพียงเพื่อไปรับฟังความเห็นเพื่อให้การตั้งรัฐบาลครั้งนี้สามารถจะสร้างมิติใหม่ทางการเมืองได้นักข่าวก็เลยถามว่าเมื่อพรรคเพื่อไทยประกาศจะสลายขั้วทำไมไม่ดึงประชาธิปัตย์ไม่ดึงพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติมาคุยกันเลยในการตั้งรัฐบาล
อืม ครับ เอออันนี้
เพราะหลายคนก็มองว่าถ้าจะสลายขั้วจริงๆเนี่ยจะไปเอาพรรคเล็กพรรคน้อยทำไม
คือเหมือนกับการให้สัมภาษณ์ของแกนนำเพื่อไทยนะ
ค่ะ
คือแถลงการเขียนชัดเจนใช่ไหม
ค่ะ
สลายขั้วปลองดองสมานฉันท์มีคำเหล่านี้แต่เวลาตอบคำถามนักข่าวเนี่ยเหมือนกับยังแบบอ่า
ค่ะ ค่ะ ยังกักอยู่
ยังกักกักเพราะกลัวเสียงแบบเอาไหนไม่เอาลุงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะ
อ่า
มันมันไม่ชัดเจนสักทีหนึ่ง
ค่ะนักข่าวก็เลยถามเรื่องนี้ว่าทำไมไม่ไม่จัดการซะทีเดียวให้จบไปเลยเนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเราไม่ได้มาเชิญให้ร่วมรัฐบาลแต่เชิญให้มาร่วมกันโหวตแคนดิเดตของเพื่อไทยทุกพรรคไปคุยครบหมดแล้วค่ะแต่กระบวนการต่างๆจะต้องมีข้อสรุปแล้วก็เป็นไปตามกรอบวาระแล้วก็เวลานะคะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันค่ะ
เชิญให้มาช่วยกันโหวตให้ความไว้วางใจกับพรรคเพื่อไทยและแกนและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเรา ทุกพรรคเนี่ยเราไปพบหมดแล้วครับ ได้คุยแล้วทั้งหมดทุกกลุ่มแต่ว่ากระบวนการต่างๆที่จะมาสู่ขั้นตอนที่เป็นข้อสรุปก็คงต้องให้มันเป็นไปตามกระบวนการตามกรอบเวลาตามวาระนะครับ
ครับขอเชิญด้านนี้ครับ
ไม่โหวตให้เพื่อไทยทำยังไงจะไปคุยกับประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเพื่อขอให้โหวตแบบนี้ด้วยไหมคะ
เราเราได้คุยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ และเราก็ได้พูดถึงสถานการณ์พิเศษกับเจตจำนงพรรคเพื่อไทย แล้วเราก็ให้แต่ละฝ่ายที่เราไปคุยทุกฝ่ายเหมือนกันเหมือนกับพรรคก้าวไกลคือให้ไปไต่ตองและคิด เพราะยังมีเวลาในการที่จะโหวตอีกหลายวัน แต่เราบอกแล้วว่าเราไม่หยุดสิ่งที่เรากำลังคิดและการดำเนินการเพราะนั้นเราไม่ได้ต้องการคำตอบรอชัดเจนว่าจะต้องทำหรือไม่ทำวันนี้เราทำคู่ขนานกันไปสิ่งที่เราวางในการดำเนินการพรรคไหนพร้อมเราก็สามารถเปิดได้ทีละพรรคก็จากวันนี้ไปก็ถ้าพรรคไหนพร้อมเราก็ยังเปิดได้ทุกพรรคคุยหมดแล้วฮะแต่ว่าเราไม่ได้ไปคาดคั้นว่าต้องตอบเราอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือให้แสดงเจตจำนงแล้วถ้ายังไม่พร้อมก็พิสูจน์ให้เราเห็นในวันที่เลือกนายกรัฐมนตรี
การจัดตั้งรัฐบาลมีเสถียรภาพนะครับต้องเป็นเสียงข้างมาก ภายใต้ที่เราพูดคุยกับทุกพรรคการเมืองเนี่ยเราสร้างความมั่นใจว่าเรามีเสียงข้างมากแล้วนะครับ ทุกพรรคถึงมาร่วมกับเราได้ หลายพรรคมีเงื่อนไขว่าเป็นเสียงข้างน้อยนี่เขาจะไม่ร่วมรัฐบาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยเราให้คำรับรองว่าเรามีเสียงข้างมากก็คือเกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้วส่วนจะเป็นเสียงข้างมาก เด็ดขาดถึงสามร้อยหรือไม่นะครับสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบหรือไม่เนี่ยอยู่ขั้นตอนที่เรากำลังทำงานกัน
เราเริ่มต้นจากหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จากวันนั้นถึงวันนี้คือกระบวนการทำงานของเราที่เห็นเป็นรูปธรรม ถึงวันที่สองร้อยสามสิบแปด เรายืนยันมาตลอดนะครับว่าเราเกินกึ่งหนึ่งแล้ว เรื่องนี้ มันต้องทำให้ชัดเจนให้เห็นแต่เรามีเวลาจนถึงวันที่สิบเจ็ดที่จะรอให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุม
อยากถามพรรคเพื่อไทยค่ะรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่ามันเป็นเพื่อไทยการละครนะ ขออนุญาต เต็มสุด
ก็ได้ความขอบคุณนะครับสำหรับ เสียงของพี่น้องประชาชนคือเราเป็น ผู้แทนประชาชนนะครับ เราเป็นองค์กรทางการเมืองที่อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับทุกเสียงทุกคำวิพากษ์วิจารณ์เรารับฟังนะครับเรารับฟังส่วนจะถูกใจไม่ถูกใจนั้นก็ขึ้นกับวิธีคิดฐานจิตของแต่ละท่านแต่ละคนเราก็ยินดีที่จะรับมาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับก็นำมาปรับใช้อันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์ เราก็ควรจะฟังและผ่านๆไปเพราะเราไปปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นไม่ได้นะครับ
เราปฏิเสธความคิดของคนที่เห็นแตกต่างไม่ได้ สิ่งที่วันนี้พรรคเพื่อไทยยืนยัน แล้วก็จะได้รับการมองให้เห็นว่า มันเป็นสิ่งที่เรามีความตั้งใจที่จะสลายความขัดแย้งจริงๆเพราะนั้นผมคิดว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำงานและก็พิสูจน์ความเป็นจริงและความจริงใจของเราในการที่อยากจะแก้ปัญหาประเทศอยากจะแก้วิกฤตและก็อยากจะสลายทั้งหมด